สวัสดีครับผมรัฐศักดิ์นะครับผมจากบริษัท ซี ซี เอส Future System นะครับวันนี้มาขออนุญาตนำการ นำเสนอนะครับสินค้าของทางบริษัท ซี ซี เอส ครับผม นะครับตัวนี้เป็น HIP ครับผมนี่ถ่ายที่กล้องนะครับ HIP รุ่น C แปดศูนย์หก ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวสแกนนิ้วมือแล้วก็บัตรนะครับผมแล้วก็กดรหัสนะครับเพื่อทำการเปิดปิดประตูนะครับผมจะมีอุปกรณ์ที่มาด้วยนะครับตรงนี้ก็คือมี power supply นะครับมีกรอน X มีกรอนนะครับผมเป็นกรอน magnetic หกร้อย ปอนด์นะครับ แบตเตอรี่แล้วก็ exit switch นะครับขายพร้อมชุดเลยนะครับ เรามาดูรูปลักษณ์ของมันนะครับในส่วนของฟีเจอร์ภายนอกนิดนึงนะครับว่ามีอะไร น่าสนใจบ้างนะครับ ตัวหน้าจอก็เป็นในส่วนของอจอขาวดำนะครับเป็น backlight นะครับผม นะครับระบุตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับว่ายี่ห้อ HIP ของแท้แน่นอนนะครับ บริษัท ซี ซี เอส เราจัดจำหน่ายอยู่เพียงเจ้าเดียวของประเทศไทยนะครับ อ่าเรามาดูปุ่มกดนะครับจะมีปุ่มกดต่างๆนะครับ อ่าแล้วก็หัวอ่านนะครับเป็นกระจกคริสตัลนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับ นะครับปราศจากริ้วรอยครับทำการสแกนได้ต่อไปนะครับผม อ่านะครับมาดูพอร์ตด้านหลังนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับ พอร์ตด้านหลังก็จะมีพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อตัวกลอนนะครับผมนะครับเพื่อเปิดปิดประตูนะครับแล้วก็ พอร์ตต่างๆมากมายนะครับผมรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็ตรงนี้จะมีพอร์ตแลนด้วยทำการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับดึงข้อมูลบันทึกเวลาเนี่ยเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เพื่อออกเงินเดือนหรือว่าทำการเช็คนะครับประวัติการขาดลามาสายได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูนิดนึง นะครับว่าเมนูเนี่ยเรามีอะไรมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้จะขอเท้าความเข้าไปถึงการที่จะเก็บลายนิ้วมือ นะครับเก็บลายนิ้วมือเข้าไม่ยากครับ จะมีปุ่มเมนูนะครับ นะครับเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงทะเบียนนะครับผม กดปุ่มโอเคก่อนนะครับเพื่อเริ่มลงทะเบียนนะครับไปที่ผู้ใช้ครับ นะครับแล้วก็เห็นว่าเห็นตรงนี้ทึบว่านิ้วนะครับผมกดโอเค นะครับ ถามว่าบันทึกใหม่ไหมกดโอเคครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รหัสเครื่องเป็น รหัสพนักงานนะครับเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่งนะครับ ให้เราวางนิ้วได้เลยนะครับผม นะครับ วางทั้งหมดสามครั้งนะครับ อพอเสร็จแล้วจะขึ้นให้เรากดยืนยัน confirm มันอีกทีหนึ่งนะครับ